ใส่เบ็ดไว้โอ้ สามหลังพี่น้องสงสัยติดปลามันพันกันพี่น้อง น่าจะสองโต โอ้ยลงยากเนี่ยครับ ปลาเสี่ยมสองโตเลยพี่น้อง เบ็ดพันกันเลยครับ สวัสดีครับผมกับบ่าวอาร์มอิสานบ้านโคกน้อยมื้อนี้จะพาพี่น้องมาซิดปลาอีกพี่น้องซิดปลาอยู่ลำห้วยอีกครับผม มื้อนั้นก็ใส่เบ็ดไว้สามหลังพี่น้องก่อนจะไปใส่เบ็ดไว้สามหลังเขาจะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าปลาสีติดเบ็ดบ่เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับลำห้วยครับ นั่น รู้สึกว่าปลาจะติดเบ็ด พี่น้อง อีกอันนึงน่าจะหลุด ปลาอย่างนอกนี่เนาะ นี่พี่น้องนี่ ติดเกือบหลุดพี่น้อง นี่ ปลาสูตรน้อยพี่น้อง โอ้เขาได้แต้มแรกเลยพี่น้องใส่เบ็ดไปสามหลังนี่ครับ พวกนี้เงี้ยหลอนพี่น้อง เขาได้แต้มหนึ่งแล้ว ใส่สวยๆพี่น้องใส่ข้อปิ่ง มายามมึงปลาพี่น้องใส่ไว้ เบ็ดสามหลังนี่แหละพี่น้อง โอ้ หลุดไปตัวหนึ่งพี่น้องนี่ อึ๊บปลาละปลายังนี่ นั่นเดี๋ยวปลาเสี่ยมพี่น้องตัวหนึ่ง มันหมานเลยครับพี่น้องแต้มสองครับพี่น้อง แต้มสองแล้วนี่ใส่สวยๆครับปลาเสี่ยม อันนี้ ปลายังนี่พี่น้องอึ๊บ อันนี้ปลาสูตรครับพี่น้อง แต้มสาม ใส่ถิ่มไว้ก็ได้กินปลาด้วยพี่น้อง อันนี้ยังใส่หลุด นี่ สองแต้มกันเลยครับผม มาลุ้นอีกครับ อันนี้ก็ใส่ไว้พี่น้องนี่ อันนี้ โอ้อันนี้ได้ปลาอีฮือพี่น้อง อันนี้ว่าติด เป็นว่าได้3แต้มพี่น้อง ขออนุญาตเก็บปลาด้วยครับเดี๋ยวสิใส่ไว้อีกครับพี่น้อง นี่2แต้ม ใส่สวยๆพี่น้อง นี่ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมปลาหรือปลาเนี่ยอ่อนนะพี่น้อง กับปลาสูตรตัวหนึ่ง สวัสดีย่ามบายครับพี่น้อง มาเบิ่งเบ็ดอีกคือเก่าครับ เบ็ด3หลัง4หลังพี่น้องใส่ไว้ จะติดปลาอีกบ่ กุ้งใส่ไว้พี่น้อง โอ้ขั้นจมไปขั้นจม จมขั้นหนึ่ง วันนี้จะมาติดปลาไปด้วยพี่น้อง ใส่อุ้ยอยู่พี่น้อง เอาเงี้ยกุ้งใส่พี่น้อง นี่ ใส่สวยๆเลยครับ แต้มซีครับพี่น้อง โอ้นาเดชน์ไปเอาเนี่ยมาใส่นาเดชน์ พี่หนามอเตอร์ไซค์นาเดชน์ เอาแยงมาใส่เด้อ โอ้ ใส่ไว้3หลัง4หลังเท่านี้แหละพี่น้องปลามกับเขามาเรื่อยๆครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง หมุนติ้วๆเลย ขึ้นจังไดล่ะบัดนี้ นี่ครับพี่น้องนาเดียด อายักขึ้นไปอีกนาเดียดยักขึ้นไปอีก โอ้
มันก็เป็นแบบนี้
นี่พี่น้องโอ้ใส่สวยๆเลย โอ้ต้องใส่ติด ตะโดนแล้วครับพี่น้องมาเดี๋ยวมาเบิง นี่ เรียบร้อยครับ แต้มที่4แล้วครับนี่แต้มที่4แล้วจะใส่ไว้นี่มายามนี่ใส่ไว้แล้วก็มายามกันติดอยู่เรื่อยเด้พี่น้อง นี่ก็ได้แต้ม4แล้วครับผม เดี๋ยวจะใส่ไปอีกครับพี่น้อง โอเคครับผมสวัสดีมือ ที่2ครับพี่น้องสวัสดีย่ำเช้าครับผม นี่ก็ใส่เบ็ดไว้อีกพี่น้องนี่ใส่ไว้เมื่อวานนี่พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ยามมดมือพี่น้องก็ได้4แต้มพี่น้อง นี่มาอีกมือไม่ครับนี่ซื้อว่าจะติดอีกตัวหนึ่ง แล้วสิลงไปเบิ่งพี่น้องเห็นเบ็ดมันโกงมันดินอยู่ครับ ขึ้นฝนตกพี่น้องน้ำก็เลยหลาย โอ้เลือกอยู่บ่นี่ ติดไปอย่างนอนี่เนาะ โอ้นั่นนั่นนั่น ติดแต้มหนึ่งนี่พี่น้องนี่ ติดปลายเสียมอีกพี่น้อง ติดปลายเสียมอีกแต้มหนึ่ง ที่เหลือนี่ก็คือบ่ติดพี่น้องบ่ดินบ่หยัง เงียหลอน อันนนก็บ่ติดพี่น้อง เดี๋ยวปลาเสี่ยมปลาเนื้ออ่อนพี่น้องตัวใส่งามๆเลย พี่น้องเอาไปปิ้งพี่น้อง ใส่งามๆ เขาอนุญาตเก็บปลาเลยครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่ไปอีกพี่น้องสี่หลัง สี่หลังใส่หมองเก้าเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวตอนเที่ยงหรือ มาหอดเที่ยงเขาจะสิพยายามเบิ่งอีกพี่น้องว่าสิเฮาสิหมานอีกบ่ครับผม ทะลุน้ำกันครับผม มัดมือพี่น้องมือนี้ สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามเบ็ดสี่หลังอีกพี่น้อง
นี่น่าดู
โอ้ห้อยหลุดหมดพี่น้องนี่ ห้อยหลุดห้อยหลุดติดตัวหนึ่ง
ว่าโลกต่างเลย
นี่ตีตัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวปลาเสี่ยมอีกแล้ว
บอ เนี่ย
โอ้
ใส่บอ
ไหลปลาเสี่ยมอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง แต้มหกแต้มหก โอ้ใส่เบ็ดใบมองนี่ติดเอ้าหลุดพี่น้อง โอ้โหหลุด ไปแล้วอาดลาดแล้ว โอ้หลุดเลยพี่น้อง
นี่
โอ้เบ็ดจนแน่นหมด
ครับ ไม่ได้เกตั้งไหนครับ
โอ้หลุดละ
ฮะ ดู
หมานเลยพี่น้องหลุดแล้ว
ได้ยัง
ถ้าพี่น้องมายามเบ็ดอีกพี่น้อง ใส่เบ็ดไว้โอ้ สามหลังพี่น้องสงสัยติดปลามันพันกันพี่น้อง น่าจะสองตัว โอ้ยลงยากเนี่ยครับ ปลาเสี่ยมสองตัวเลยพี่น้อง อึ๊บ เบ็ดพันกันเลยครับ นี่ สองแต้มเลยพี่น้อง โอ้ยหลุดมันสิหลุดอีก เอาขึ้นก้อนเหมือนว่านนี่หลุดพี่น้อง นี่ ปลาเสี่ยมสองแต้มเลย โอ้ยโอ้ยเบ็ดหัก นี่ครับพี่น้อง นี่ปลา เดี๋ยวเขาอนุญาตปลดปลาด้วยพี่น้องนี่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวนี้ปิ้ง ตัวนี้ปิ้งแซ่บเลยนี่ โอ้มันกินจังไงนี่ มันมาพันกันนี่นะครับ สองตัว พอเนี่ยไปสายเบ็ดนี่พันกันลมอมอยู่พี่น้อง ปลาเนื้ออ่อน โอ้นี่ก็ขึ้นดังเลย นี่ครับใส่สวยๆเลยพี่น้องนี่ ปลาเนื้ออ่อน นี่ครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอามิสานบ้านโคกน้อยน้ำเลยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ